ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในวันนี้ เป็นการบรรยายเรื่องทศพิธราชธรรม ต่อจากครั้งที่แล้วมา โดยอาตมาถือว่าเป็นปี แห่งทศพิธราชธรรม จึงได้บรรยายเรื่องนี้ด้วยเจตนา เดือนละครั้ง ติดต่อกัน ทศพิธ ราชธรรม เป็นธรรมะ สำหรับพระราชา ในการทำให้มหาชนร้องออกมา ว่าพอใจพอใจ คำว่าราชา แปลว่าพอใจหรือความกำหนัดยินดี เมื่อพระราชาประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรม โอกาสที่มหาชนจะร้องออกมาว่า พอใจพอใจ มันก็เป็นไปได้ โดยสมบูรณ์ และทศพิธราชธรรมนั่นเอง เป็นธรรมหรือหลักธรรม สำหรับมหาชนดำเนินตาม เพื่อให้เกิดความมีฝามีตัว และ ถูกฝาถูกตัว จนกระทั่งว่ามีธรรมะ เสมอทั่วกันไปหมด ทั้งหมดนี้ จะเป็นไปเพื่อความมีศีลธรรมดี มีความสุขสวัสดี มีสันติสุขส่วนบุคคล มีสันติภาพของสังคมหรือของประเทศหรือของโลก วันนี้เป็นการบรรยายข้อที่5ของทศพิธราชธรรมนั้น มีชื่อ ว่า มัทวะหรือมัทวังในภาษาบาลี โดยภาษาไทยก็คือ ความอ่อนโยน เมื่อถามขึ้นว่ามัทวะคืออะไร โดยภาษาคน หรือภาษาไทย ก็หมายถึงความอ่อนโยนต่อบุคคลอื่น ในทางสังคม เป็นมัญญาตอันบุคคลในสังคมจะพึงประพฤติต่อกัน เพื่อผลดีทางสังคม แต่ถ้าเมื่อกล่าวโดยทางภาษาธรรมแล้วมีความหมายกว้างขวางมาก หมายถึงความสามารถ อ่อนตามผ่อนตามหรือน้อมไปได้อย่างดี คือให้เกิดการ ผสมประสานกันอย่างดีน้อมไปได้เป็นอย่างดีเปลี่ยนไปได้เป็นอย่างดี ทั้งในทางวัตถุมันก็เปลี่ยนไปอย่างดี ทางกายก็อย่างดีทางวาจาก็อย่างดีทางจิต ก็อย่างดี แม้ทางสติปัญญาก็อย่างดี เป็นการอ่อนโยนคือน้อมไปได้ในทางแห่งความดี ในทางการงาน และต่อบุคคล แก่บุคคลทุกระดับ ทุกระดับแห่งชีวิต ไม่มีระดับใดที่ควรกระด้าง ธรรมะนี้อยู่ในรูปของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่แท้จริง จะเป็นเหมือนกับน้ำดับไฟในทางวิญญาณ คือความอ่อนโยนที่ดับความโกรธความกระด้าง ของผู้อื่นได้ ปราศจากการขัดแย้งใดๆ ที่ควรนึกถึงเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ ในการประกาศพระศาสนา พระพุทธองค์ทรง ถือหลัก ว่าตถาคตไม่กล่าวคำขัดแย้ง กับบุคคลใดๆ ใน มนุษย์โลกเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ จึงไม่เกิดการกระทบกระทั่งใดๆเขาสอนกันอยู่อย่างไรก็ไม่เพิกถอนหรือขัดแย้งแต่จะกล่าวสิ่งที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปให้เลือกเอาเอง โดยลักษณะที่อ่อนโยน ให้เขาสอนเรื่องนรกสวรรค์กันอยู่อย่างไร นรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าอย่างไรก็ไม่ทรงขัดแย้งไม่ทรงเลิกถอน แต่ทรงแสดงนรกที่ชัดกว่าคือทำผิดทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ สวรรค์ที่นิ่มนวลกว่าคือการกระทำที่ถูกต้องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เลือกเอาเอง ไม่มีการกระทบกระทั่ง นี่ก็เรียกว่าลักษณะแห่งความอ่อนโยนในการประกาศพระศาสนา ไม่เหมือนพระศาสดาของบางศาสนา ซึ่งกล่าวอย่างปราศจากความอ่อนโยนเป็นการขัดแย้งทำให้มีอุปสรรค เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ยังมี นี่ขอให้นึกถึง <coughs> คำโบราณ ที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำว่า ไม้อ้อไม้อ่อนมันบ่ห่อนหัก หมายความมันอ่อนโยนมันอ่อนโยนมันก็หักไม่ได้ ไม้อ้อไม้อ่อนบ่ห่อนหักมันลู่ไปได้ตามลม มันไม่ต้องหัก หรือว่าถ้าจะเอาความแข็งเข้าว่า ก็นึกถึงการที่ว่าจะดักหักลำพร้า ด้วยหัวเข่า จะมีผลเป็นอย่างไร จะใช้ความแข็งกระด้างและหักลำพร้าโดยหัวเข่าจะมีผลเป็นอย่างไร ถ้าใช้ความอ่อนโยนด้วยกลอุบายอื่นๆมันก็ได้ผลเป็นอย่าง แนบเนียนเรียบร้อย ความอ่อนโยนนี่ เป็นลักษณะแห่งความสูง คิดดูเถิดว่าถ้าไม่สูงมันก็อ่อนไม่ได้ มันต้องสูงพอมันจึงจะอ่อนได้ มันจึงเป็นลักษณะแห่งความสูง มีความสูงอยู่ในตัวมันอ่อนได้อยู่ในตัว จึงจัดว่าเป็นลักษณะแห่งความสูง อย่าเห็นความอ่อนโยนเป็นความต่ำต้อยหรือพ่ายแพ้ใดๆเลย คนที่จองหองนั่น เพราะมันร้ายความสูง มันไม่มีทางจะสูงอย่างอื่นมันก็หา ทางออกด้วยความจองหอง แล้วผลจะได้เป็นอย่างไรก็ขอให้คิดดู มองดูก็เห็นได้โดยง่าย มันร้ายความสูงมันก็จองหองมันก็อ่อนโยนไม่เป็น ดูให้ดีจะเห็นได้ไม่ยากว่า สัตว์พาหนะสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ก็ยังชอบความอ่อนโยน ความอ่อนโยนทางกาย ทางวาจาคือมีกิริยาท่าทาง อ่อนโยนมีวาจานิ่มนวลสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ยังชอบใจ สุนัขและแมวเห็นอยู่อย่างง่ายๆ บทเรียนสำหรับเด็กเรียนเรื่องโคนันทวิสารก็น่าจะมาทำไว้ในใจ ว่าแม้แต่สัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็ชอบวาจาที่อ่อนโยน มันทำให้โลกนี้มีความนิ่มนวลงดงาม มัทวะความอ่อนโยน มีสัญลักษณ์และเป็นปัจจัย แห่งมิตรภาพ ที่มีอิทธิพลสูง ความอ่อนโยนเป็นสัญลักษณ์ แห่งมิตรภาพ ที่มีอิทธิพลสูง กว่า ความกระด้าง การกรรโชกการข่มขี่ เป็นปัจจัยคือเป็นเหตุให้เกิดขึ้น และเป็นเครื่องรักษาไว้ ซึ่ง มิตรภาพอย่างที่มีน้ำหนักมาก แต่ว่าอย่างไรก็ดี เราดูให้ดีมันยังมีเรื่องไม่ตรง ไม่ซื่อตรง คือความอ่อนโยนที่เป็นอุบายหลอกลวง หรือความอ่อนโยนด้วยอำนาจของกิเลส ไม่ใช่ความอ่อนโยน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีความสุภาพอ่อนโยนของคนบางพวก เป็นเพียงการเล่นละคร เล่นละครแต่ต่อหน้า แล้วก็สอนให้ทำการอย่างเป็นให้กระทำกันอย่างเป็นกิจจลักษณะ ในสมาคมชั้นสูงนั่นแหละไม่ยกเว้น โดยที่จิตใจแท้จริงไม่เป็นเช่นนั้น แต่ก็แสดงลักษณะสุภาพอ่อนโยนสุภาพอ่อนโยน ความหลอกลวงเช่นนี้ยังมีอยู่ในโลก แทบจะทั่วไปทั้งโลก ข้อนี้ต้องขอยกเว้น อย่าเอามารวมเข้ากับคำว่ามัทวะหรือความอ่อนโยนนี่เลย ทีนี้ก็จะพิจารณากันให้ลึกลงไป โดยภาษาธรรม ก็จะไปถึงความอ่อนโยนในทางจิตใจ ข้อนี้เป็นสิ่งที่ควรทราบแก่พุทธบริษัททั้งหลาย กระทั่งนักจิตวิทยา ดังที่ปรากฏอยู่ในพระบาลี ว่า เมื่อบรรลุจตุตถฌาน คือกระทำสมาธิจนบรรลุจุดจตุตถฌานหรือรูปฌานที่สี่แล้ว จิตมีลักษณะอ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงาน มุทุอ่อนโยนกัมมนีโยควรแก่การงาน หลังจากบรรลุจตุตถฌาน จิตมีลักษณะอย่างนี้ คือนิ่มนวลอ่อนโยนควรแก่การงานที่จะน้อมไปได้อย่างไรน้อมไปเพื่อญาณอันสูงขึ้นไปคือวิปัสสนาญาณอย่างไรก็ได้ ดังที่กล่าวว่ามีจิต อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงานแล้วภิกษุนั้นก็น้อมจิตไปเพื่อ ปุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นต้น และจุตูปปาตญาณเป็นลำดับกระทั่งถึง อาสวัคยญาณ จิตต้องอ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงานเป็นกัมมนียะแล้วจึงจะสามารถน้อมไปได้เป็นลักษณะจิตภายหลังการบรรลุจตุตถฌาน ไม่ใช่เป็นจิตที่แข็งทื่อตามที่มักจะเข้าใจกัน จิตที่เป็นสมาธินั่นแหละเป็นจิตที่อ่อนโยนที่สุดนิ่มนวลที่สุด ควรแก่การงานที่สุด เหมาะทุกอย่าง ตามที่ควรจะเป็นอย่างไรในเรื่องทางจิตในการงาน ทางจิต ลักษณะอย่างนี้ เปรียบเหมือนกับขี้ผึ้ง หรือดินเหนียวก็ได้ ทำแล้วได้ที่อ่อนโยนขี้ผึ้งอ่อนตัวได้ที่จะปั้นเป็นอะไรก็ได้ดินเหนียวอ่อนตัวดีแล้วได้ที่ดีแล้วพร้อมที่จะปั้น เป็นอะไรก็ได้นี่ความหมายเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีความอ่อนโยนก็ไม่เหมาะที่จะปั้นหรือดัดแปลงรูปให้เป็นอะไร สามารถจะน้อมจิตที่อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงาน ไปสู่ญาณ ที่สูงขึ้นไปคือวิปัสสนาญาณต่อจากสมาธิ จนกระทั่ง ชนะ กิเลส ตามลำดับตามลำดับ มีระดับสูงสุดอยู่ที่ชนะอหังการะมมังการะมานานุสัย คือความชินแห่งกิเลสที่เป็นเหตุให้ถือตัวว่าตัวกู ถือตัวว่าของกู นี่ ต้องมีจิตที่อ่อนโยนอ่อนโยนควรแก่การงานจึงจะน้อมไปได้เนี่ยขอให้นึกถึงว่า คำว่าอ่อนโยนในทางจิตนี่มีความหมายอย่างนี้ แม้ไม่เกี่ยวกับสังคมโดยตรงก็โดยอ้อม สามารถที่จะชนะกิเลส ในภายใน สามารถจะชนะบุคคลภายนอกที่เป็นอันธพาลเป็นยักษ์เป็นมาร กระทั่งว่าชนะอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ตามที่จะต้องละเสีย แม้ในชีวิตปัจจุบัน ดูให้ดีแม้ในชีวิตปัจจุบันนี้ เราแต่ละคนละคนมีหน้าที่การงาน หลายอย่างหลายชนิด คล้ายๆกับเล่นละครซึ่งเปลี่ยนฉากเปลี่ยนตัวเรื่อย เดี๋ยวมีลักษณะ ที่จะต้องทำเป็นบิดามารดาที่ดี เดี๋ยวเป็นบุตรภรรยาที่ดี เดี๋ยวเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรสหายที่ดี เดี๋ยวก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี เดี๋ยวก็จะต้องเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาที่ดี จะเป็นครูอาจารย์ที่ดีเป็นศิษย์ที่ดี มีลักษณะที่ต้องเปลี่ยนจิตใจให้เหมาะสมอย่างนี้ อยู่เสมอไป ถ้าจิตแข็งกระด้างแล้วมันจะเปลี่ยนได้อย่างไร จะเปลี่ยนได้รวดเร็วอย่างไรจะเปลี่ยนได้ทันแก่เวลาอย่างไร มันต้องเป็นจิตที่อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่สมาธิ ควรแก่การงาน คือมีคุณธรรมของสมาธิ สมบูรณ์ หมายความว่า บริสุทธิ์ จากกิเลสรบกวน ตั้งมั่นเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนอ่อนโยนควรแก่การงาน เมื่อทำหน้าที่บิดามารดา แล้วคนก็ยังจะต้องทำหน้าที่บุตรภรรยา เพราะว่าเรามีเบื้องบนเป็นบิดามารดามีข้างล่างเป็นบุตรภรรยามีข้างเคียงเป็นมิตรสหาย มีข้างบนเป็นผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นไปจนกระทั่งบุคคลสูงสุด มีข้างใต้ข้างล่างเนี่ยเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจนถึงต่ำสุด จะเป็นอาจารย์ที่ดีอย่างที่จะต้องเป็นศิษย์ที่ดีในบุคคลคนเดียวกันนั่นหันไปทางโน้นเป็นอย่างนี้หันมาทางนี้เป็นอย่างนี้ เขาจะต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนมีความอ่อนโยนทางจิต สามารถจะเปลี่ยนภาวะแห่งจิตได้ ตรงตามที่ควรจะต้องการและได้อย่างดีที่สุด นี่แหละคือประโยชน์ของความอ่อนโยน จะเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมอย่างสละสลวยควรแก่การงานโดยแท้จริง เพราะว่าความมีจิตอ่อนโยนตามหลักที่กล่าวแล้วนั้นอำนวยให้ จึงขอให้ท่านทั้งหลายพยายามให้เกิดความถูกต้อง ด้วยการที่ มี ความอ่อนโยนความเหมาะสม ที่จะเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ ในส่วนตนและที่เกี่ยวกับบุคคลอื่น ถูกต้องทางวัตถุมันก็วัตถุอ่อนโยนมันก็ดีถูกต้องทางร่างกายร่างกายอ่อนโยนมันก็สบายกว่าร่างกายแข็งกระด้าง อ่อนโยนทางวาจามันก็สำเร็จประโยชน์อ่อนโยนทางจิตก็อย่างที่กล่าวแล้วอย่างที่กล่าวแล้วว่าเปลี่ยนไปได้ ในญาณอันสูงขึ้นไป มีสติปัญญาชนิดที่ไม่แข็งทื่อ มีสติปัญญาที่อ่อนโยนไปได้ตามสถานะแห่งเหตุการณ์ เหมาะสมแก่การงานนั้นๆเหมาะสมแก่บุคคลนั้นๆ นี่คือลักษณะของความอ่อนโยน สรุปเป็นอานิสงส์ได้อย่างนี้ ดีทั้งนั้น อ่อนโยนแล้วทางวัตถุก็ดีทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางจิตก็ดีทางสติปัญญาก็ดี แต่ละดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความแข็งแรง ความอ่อนโยนนี่จะเปรียบเหมือนกับความแข็งของน้ำ น้ำเนี่ยมีความแข็งยิ่งกว่าโลหะ เมื่อน้ำถูกบีบอัดลงไป ไม่มีทางที่จะหลีกไปทางไหนได้และมันมีความแข็งยิ่งกว่าโลหะเพราะโลหะยังบุบลงไปได้ไอ้น้ำนี่มันบุบลงไปไม่ได้ เนี่ยมันมีความแข็งเหมือนกับความแข็งของน้ำซึ่งมีความอ่อนอย่างที่สุด แต่ถึงอย่างไรก็ดี สามารถสร้างความกลมกลืนสมัครสมานสามัคคี กันด้วยความอ่อนโยน สร้างความสามัคคีและรักษาไว้ได้ด้วยความอ่อนโยน อยากจะเพิ่ม สุภาษิตขึ้นมาอีกสักบรรทัดหนึ่งแทนของเก่า ของเก่าที่ว่าแข็งดังเหล็กเงินง้างอ่อนได้ดังใจ ขอแทนด้วยบทใหม่ว่า แข็งดังเหล็ก มัทวะง้างอ่อนได้ดังใจ มันจะแข็งดังเหล็กแต่ว่าความอ่อนโยน จะง้างให้อ่อนได้ดังใจ ขอให้สนใจที่จะใช้เครื่องมืออันนี้ ให้ดีที่สุดด้วยกัน จงทุกๆท่านทุกๆคน ขอให้ดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ของ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารข้อที่5มัทวะคือความอ่อนโยน ซึ่งเราก็จะเห็นกันอยู่โดยประจักษ์ทั่วๆไป และมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความอ่อนโยนแห่งจิตใจ เพื่อให้จิตใจเปลี่ยนไปได้ตามวัตถุที่ประสงค์ ในฐานะพระราชามหากษัตริย์ ก็ต้องมี น้ำพระฤทัยอย่างหนึ่งในฐานะที่จะเป็น พระบิดาที่ดีเป็น พระสหายที่ดีเป็นอะไรที่ดีก็ยังมีอยู่ทั่วๆไป กระทั่งที่จะเป็น สหายอย่างยิ่งแก่ประชาชนแก่ คนยากคนเข็ญใจ ก็ต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนที่เปลี่ยนได้ ตามพระราชประสงค์ เราทั้งหลายทุกคนจงมีน้ำใจที่อ่อนโยน ที่เปลี่ยนแปลงได้เข้ากับสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือกับบุคคลใดๆในเวลาไรในสถานที่ไหน สิ่งต่างๆอันเป็นอุปสรรคก็จะไม่เกิดขึ้นจะไม่มี มีแต่ความลุล่วงไปด้วยดี โดยสามารถแห่งคุณธรรม อันเป็นทศพิธราชธรรม ข้อที่5นี้ ซึ่งอาจจะแปลกหูสำหรับบางคน ขอให้เอ่ยถึงกันจนชินปากที่จะพูดชินหูที่จะได้ยินว่ามัทวะ ความอ่อนโยน ซึ่งทำให้มีได้ทั้งทาง วัตถุทางกายทางวาจาทางจิตทางสติปัญญา แล้วก็จะไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคกีดกั้นขัดขวางความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน และการสมัครสมานสามัคคีผูกพันกัน เป็นสังคมแห่ง เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย หวังว่า พวกเราทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายประชาชนทั้งหลาย ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย จะได้พากันดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ในทศพิธราชธรรมข้อนี้ ทำประเทศชาติให้บรรลุ ประสบ